กล้าดียังไงมาทำร้ายคนในตระกูล อัคคี ไอ้แกโลนหาที่ตายเองนะ ช้าก่อน ไม่คิดเลยว่าจะเจอระดับ9ขั้นสูงที่นี่ ยุ่งยากแล้วสิ ท่านผู้เฒ่า ข้าน้อยต้องการเพียงแค่พักผ่อน ท่านพอจะอนุญาตให้ข้าเข้าเมืองได้ไหม ลูกพี่ ไอ้เด็กนี่ หรือจะเป็นผู้นำของเมืองเล็กๆนี่กัน
เย่เม่ง รายงานสถานการณ์ตอนนี้มาสิ
พี่น้องในตระกูลได้รับบาดเจ็บจากการปะทะครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า20คนลูกพี่
ถ้าอยากเข้าไปในเมือง ข้ามศพข้าไปก่อนไอ้พวกจรจัด
ไอ้เปี๊ยกนี่ เอ็งคิดว่าเอ็งเป็นใครกันฮะ เด็กอย่างเจ้าอย่าได้เสือกเวลาผู้ใหญ่เขาคุยกัน รู้บ้างไหม บายูคูซู สั่งสอนไอ้เด็กเปรตนั่นหน่อยสิ
ได้เวลาตบเด็กแล้ว เฮ้ย สัตว์อสูร
อ้า
เกือบไปแล้ว ดีนะหลบทัน ว่าแต่สัตว์อสูรระดับนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
ควบคุมสัตว์อสูรระดับ9ได้อย่างนั้นเหรอ รอข้าก่อน ข้ากำลังไปช่วยพวกเจ้า
เจ้าจะไปไหนล่ะ
เฮ้ย เจ้าเด็กนี่ทำไมปราณมันช่างรุนแรงเช่นนี้ ละหมาดมันได้ตายแน่ ยา หงไฟบรรลัยกัน ฝีมือเจ้าไม่เลวเลย
นี่แค่อุ่นเครื่องเอง
คิดไม่ถึงเลยว่าที่นี่จะซ่อนยอดฝีมืออัจฉริยะเอาไว้
เฮ้ย ไอ้กองแกง เอ็งเห็นปราณเจ้าหนูนั่นไหม ลองรับนี่ดู ผ่าสะบั้น หมัดเปลวอัศนี แบบต่อเนื่อง
ไหวแค่นี้ แต่พลังมันเอาเรื่องจริงๆ
รู้สึกยังไงบ้างล่ะ โดนล้อมขยับไปไหนไม่ได้เลย
ไม่อยากใช้วิธีนี้เลย
มันหายไปไหนแล้ว
เย่เฉิน จะเอายังไงกับพวกนี้ดี
เดี๋ยวข้าจัดการให้เองท่านลุง
ฆ่าข้าเลย บอกให้ฆ่าข้าเลย เจ้าไม่ได้ยินหรือไงฮะ
เจ้าชื่อว่าอะไร
ข้าจะไม่ตอบเจ้าอะไรทั้งนั้น บอกให้ฆ่าข้า
เจ้ากลับไปได้ แก้มัดให้เขาซะ
ทำไมถึงปล่อยตัวมันล่ะ ลูกพี่ มันฆ่าพี่น้องเราไปตั้งหลายคนเลยนะ
มันคือกฎสงครามของตระกูลเรา
กว่าจะจับมันมาได้ เหนื่อยแทบแย่ ลูกพี่คิดอะไรอยู่กันแน่นะ
ตายในสนามรบคือเกียรติของทหาร แต่ลูกพี่เจ้าได้ทิ้งลูกน้องและหนีไปแบบนี้ เป็นสิ่งที่ข้ารังเกียจจริงๆ
ทำไมลูกถึงปล่อยมันไปล่ะ
อย่าได้กังวลใจไปท่านพ่อ ดูจากการที่หัวหน้าของพวกมันทิ้งแล้วหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวแบบนั้น จะเกิดการสั่นคลอนความไว้เนื้อเชื่อใจแน่นอน
จะเกิดการขัดขากันเองในกองทัพไม่ช้าก็เร็ว
โลกนี้ถ้าไม่แข็งแกร่งพอก็จะไม่สามารถปกป้องคนที่เรารักได้ ดูเหมือนว่าข้ายังไม่แข็งแกร่งพอที่จะทำให้ตระกูลปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ต้องลองลงไปราชวังใต้ดินแล้วล่ะสิ
เย่เฉิน เจ้าจะไปจริงๆเหรอ มันอันตรายมากเลยนะ คิดให้ดีๆอีกสักหน่อยเถอะ รอบๆภูเขาลูกอื่นเริ่มมีคนตั้งพักแรมกันบ้างแล้ว
อย่าได้กังวลไปท่านพ่อและท่านลุง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นลูกยังมีเจ้าตัวน้อยให้ขี่หนีไปได้
เมื่อเร็วๆนี้มีจอมยุทธ์ต่างๆจากหลายๆที่เริ่มรวมตัวกันแถวๆปากทางเข้าแล้ว
ลูกจะเลี่ยงการปะทะครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม เมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีล่ะ
ณ ที่พัก ข้าไม่อยากให้พวกท่านต้องเป็นห่วง ข้าเลยได้แต่โกหกพวกท่านไปว่าจะไปหาสมุนไพรรอบๆภูเขา หวังว่าพวกท่านจะให้อภัย
พี่เย่เฉิน
เข้ามานั่งก่อนสิ
พี่จะไปเก็บสมุนไพร ให้ฉันไปด้วยสิ
ไม่ได้ ไม่ได้ พอดีการเดินทางไปหาสมุนไพรครั้งนี้มันยากลำบากนัก
มันยากลำบากยังไงเหรอ
ก็อย่างเช่นปีนเขา รอข้าอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวข้าจะเอาของดีๆมาฝากเจ้า
เดี๋ยวนี้พี่ชอบทำตัวน่าสงสัย แต่เมื่อพี่ตัดสินใจแล้วไช่เอ๋อก็จะไม่รบกวนพี่อีก พี่เย่เฉิน อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะระวังตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ไปกันเถอะเจ้าตัวน้อย ณ แถวเหมืองแร่ คนเยอะขนาดนี้เอายังไงดีละเนี่ย
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
วิ่งผ่านฉลุย ตามมาเร็ว สถานที่แห่งนี้เหมือนกับเขาวงกตเลย แล้วฉันจะไปต่อยังไงดี เจ้าตัวน้อย เจ้าจะนำทางข้าไปงั้นเหรอ ดูเหมือนมีเสียงคนอยู่ข้างหน้า เรามาหยุดซุ่มดูกันก่อนดีไหม นี่เราเดินมา3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ ทำไมถึงยังกลับมาอยู่ที่เดิม หรือว่ามันเป็นกลไกของถ้ำนี่ เดี๋ยวลองสะกดรอยตามพวกมันไปดูนะ พวกเขาจะเดินกันไปถึงไหนเนี่ย เอ๊ะ ทำไมดูเหมือนฉันเพิ่งเดินผ่านเองเมื่อกี้นี้ ขอพักแป๊บนึง พวกมันเดินไม่พักมาหลายชั่วยามแล้ว
ไม่เป็นไร พักกันก่อน ฉันสามารถตามเสียงลมหายใจของมนุษย์ได้ไกลเป็นเมตร อย่าคาดหวังกับคนเหล่านี้ว่าจะพบทางเข้ามากนักล่ะ
ลองถอดจิตวิญญาณสำรวจดีกว่า สถานที่แห่งนี้ดูคุ้นๆตามาก เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ อ๋อ นึกได้แล้ว ต้องใช่แน่ๆ ต้องขอบคุณเจ้าตัวน้อยที่จิ๊กสมบัติตระกูลหยุนเจียเป๋ารอบคราวก่อนมาให้ เราเดินตามทางนี้ ตามภาพนี่ ใช่ ตรงตามภาพนี้เลย นี่คือแผนที่ของที่นี่จริงๆด้วย เจ้าตัวน้อย นี่คือที่ที่เราอยู่ เดินไปอีกนิดก็จะถึงทางกว้างมากขึ้น ดูสิ ทุกคนระวังตัวด้วย ไปดูกันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น
พวกมันมีเยอะเกินไป เอายังไงดีท่านหัวหน้า ไอ้หนู ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เด็กอย่างเจ้ามาเดินเล่น รีบหนีไปซะ
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this.